สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสามีรีแอคนะครับทุกคนวันนี้ก็จะมา reaction เพลงใหม่ของ 4EVE ชื่อเพลงว่า Keep a Secret ทุกคน ให้มันเป็นความลับอะไรอย่างนี้เก็บไว้เป็นความลับนะ Keep a Secret ทุกคน ลุ้นอยู่นะว่าจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าเห็น ตัวอย่างอ่ะ ก็ยัง เชื่อมกับเพลง Like You อยู่นะจะคล้ายๆแบบปีศาจสาวอะไรเงี้ยทุกคน เนาะคล้ายๆปีศาจสาว ประมาณนั้นแหละมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลยดีกว่า Keep a Secret 4EVE ปะ โอ้โหตาออมนี้ โอ้โหคุณทิยาสวยมาก เสียงอะ เสียงพุ่งมากเลยนะ นี่ต่อด้วยโจ โอ้โหนี่ดูท่าดูท่า หูสวยมากแต่ละคน เอ้ยแฮนนา ดูสีปากแต่ละคนดิเหมือนไปกินเลือดกันมานี่อาอาย โห ฝ้ายสวยมาก นาน่านาน่า
How long can you keep a secret?
เอ้ยพัน
You know it when you hear it.
จังหวะเพลงนี้ดีมากอะทุกคน
Faster than a speed of coffee spilling. How long can you keep a secret?
อันนี้ท่อนฝ้ายเนาะ
Swear it. Get you a membership into the mind of a girl. Come
โอ้โห
I turn up the heat, I'm keeping it neat.
เป็นปีศาจสาวแน่นอน
On my teeth, I'm taking the lead, so sick and sweet. The boys lining up on
ชอบท่อนแรป ของตาออมมากนี่ตอนนี้ก็ชอบ เฮ้ย ยิงไปเลยเหรอ เฮ้ยคนนี้เป็นอะไรเป็นหมอผีหรือเปล่า เฮ้ย นี่ โหดูลมพายุลมพายุ ชุดสวยมากเลยนะมันดูเท่ๆดีอ่ะ โอ้โห นาน่านาน่าสวยมาก โอ้โห โอ้โหดูแต่ละคนดิ อันนี้ที่แสดงเรื่องวัยหนุ่มใช่ไหม จำชื่อไม่ได้ ใครอะพัน เฮ้ยเอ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 ้ย เป็นภาพหลอนหรือเปล่า นี่ เฮ้ย MV ลึกลับมากเลยนะ โหปีศาจสาวสวยมากอ่ะ นี่ เฮ้ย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 
How long can you keep a
โอ้ดูท่านี้
You know it when you
ท่านี้ไวรัลแน่นอน
travel
แมสแน่นอนทุกคนเชื่อไหม
coffee spilling. How long can you keep
นี่ โอ้โหคุณทิยาสวยมาก ตาออม เออ ไม่อยากให้จบเลยอะทุกคน ดีมากอะ เฮ้ย โอ้โห เอาจริงๆเป็น MV ที่ต้อง เขาเรียกอะไร ต้องแบบว่า วิเคราะห์ดีๆเลยนะ แต่มันสนุกเพลงสนุกจังหวะดีมากคือเราต้องโยกตามอ่ะทุกคนเราต้องโยกตามแล้วก็แต่ละคนสวยมาก สวยสุดๆคือ เป็นปีศาจสาวที่สวยสุดๆ แต่ว่า ผู้ชายอ่ะเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เขาเป็น อะไรยังไงนะทุกคนก็ช่วยกันวิเคราะห์ก็ได้ เขาอาจจะเป็นแบบ คนที่สื่อสารกับ ปีศาจได้หรือว่ามองเห็นปีศาจหรือว่ามีพลังวิเศษอยู่ในตัวหรืออะไรสักอย่าง หรือภาพหลอนคิดไปเองอะไรเงี้ยแต่จะบอกว่า ชอบเพลงนี้มากทุกคน ท่อนฮุกสุดท้ายอ่ะเห็นท่าเต้นไหมอันนั้นอ่ะชอบมาก ชอบมากอ่ะทุกคนจริงๆจริงๆ สุดๆสุดๆไปดูอีกรอบดีกว่าปะ Keep a Secret ปะ ไปดูอีกรอบดีกว่า มันต้องดูจริงๆนะปะ ปะ นี่ตาออมอ่ะ เล็กพริกขี้หนูมาก โห คุณทิยาสวยมากแล้วชุดดีมาก ผมอีกอะไรอีกโหโจ ดูท่าดูท่านี่ โหแฮน โห ไม่ใช่ฝ้ายนะนาน่า
How long can you keep
นี่
You know it when you hear it. That gossip travel faster than a speed of
ฝ้ายพันท่อนฮุกเนาะ
How long can you keep a secret?
ทุกคนจังหวะมันดีมาก
Swear it. Get you a membership into the mind of a girl come
โอ้
I turn up the heat, I'm keeping it neat. The diamonds I got on my
เนี่ยชอบท่อนตาออมมาก
boys lining up
แล้วต่อด้วยอาอาย ตอนนี้ก็ชอบ เออ ยิงไปเลยยิงไปเลย แล้วลูกปืนก็มาหยุดที่คนนี้ เขาอาจจะมีพลังป้องกันปีศาจอะไรหรือเปล่า เฮ้ย เออ ชอบตอนนี้มาก เอฟเฟกต์ดีมากเลยนะ มันเหมือนแบบพายุอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเหมือนพายุ
How long can you keep a secret?
นี่
Swear it, get you a
โอ้โห
mind if I go come visit?
ดีมากอ่ะ นี่ ดีทุกชุด ดีทุกลุคจริงๆนะแต่ละคน คอยดูท่าเต้นนะ คอยดูท่าเต้นตอนฮุกสุดท้าย จะเป็นแบบมืออย่างเงี้ย เออ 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 MV ลึกลับดีมากเลย เหมือนภาพหลอนเหมือนอะไรอย่างเงี้ย เออ โห นี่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 
When you hear it, the gossip travel faster than the speed of coffee spilling.
แต่ละคนสวยมากดูดิ
We shop and
โอ้โห
get you a membership into
นี่
girl.
เออ ยังไง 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 อ้าว ชอบอ่ะ หรือว่าตอนแรกผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นคนขังปีศาจสาวทั้งเจ็ดไว้ เหมือนจับตัวไว้ได้อะไรเงี้ย แล้วคราวนี้ เจ็ดปีศาจเจ็ดสาวก็เลยมาแก้แค้น เออ แบบออกมาแล้วก็เอาคนนี้เข้าไปขังแทนอะไรเงี้ย เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ชอบมากเพลงสนุกมากทุกคน MV ต้องวิเคราะห์ดีๆ เออ ใครคิดเห็นยังไงก็ลองวิเคราะห์กันได้นะทุกคน ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วย ชอบอ่ะ ชอบ เป็นเพลงอังกฤษล้วนด้วยนะ เออ ยังไงก็ต้องโยก ยังไงก็ต้องเต้นทุกคนเพลงเนี้ย บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ทุกคน